เป็นลูกไฟแบบจริง
เอ้ยกลับมาแล้วเหรอ โอ้แล้วด้าน
ไม่รู้
หรอ
ห้องมีอยู่โรงงาน
จริงเหรอ
มึงบอกมันทำไมกูอยู่ในโรงงาน
เราไม่ได้บอกว่าอยู่ในโรงงานเราแค่บอกว่าห้องมีอยู่
บ้านเล็ก
complain มาว่าเสียงดัง
อุ้ยเฮียแหลกกูแหลกกู
กันแหละแต่เราไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่านะอย่านะอย่าทำร้ายผมเลยผมผมอ่อนแอ อย่าอย่าขังผม
บอสบอส
อย่าขังผม
เอาอีกแล้ว
โดนก็ได้ อย่านำผมเลย ให้ผมได้เอาไปเล่นกับเพื่อน ใช่
แล้วมึงตีกูทำไม
ไม่อยู่แล้วงอน
เพิ่ม ทุกคนมาเล่นแท็บเล็ตอยู่ไว้บนเดี๋ยวจะได้รู้คนมาเล่นแท็บเล็ตอยู่ไว้บน
แล้วแล้วอีเครื่องแล้วอีเครื่องทายนี่จะเสร็จกี่โมง
เสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยว
แล้วแต่แบบ
เอาก็เขาบอกว่าอย่าเพิ่งจุน
เอาเหรอ
ห้องนั้นมันห้องนั้นมันไม่ฟินหรือเปล่า
มันไม่ฟิน
จริงเรามีช็อตอยู่ชั่วโมงนึงยังไม่ช็อตเลย
อ้าวเฮียผิดอัน
เอาแล้วกูด้วย แล้วกูด้วย
เอ้า
ใช่
ไปเร็ววันนี้ดิไปเร็ววันนี้ดิ
เล่นมานานแล้วก็จะ พยายามอยู่ อยากลองช็อต
อยากลองมานานแล้ว
เราอยากลองมานานแล้วเพื่อ ขอบคุณบ้างไว้เราดีเลย
เอากี่โมง
อุ้ย
อย่างนี้กู
ดูนอกนะ โอ้โห
お前はもう死んでいる。
ทำไมไม่มาประตูวะ
นี่อยู่นิ่ง
อยู่นี่ฮะ ทำไมไม่ช่วยเพื่อนผมเนี่ยกันหมดวันนี้กูคนเดียวเลยเนี่ย
ๆเพราะมึงรอแป๊บหน่วยขโมยเหล้าเอ้ยหน่วยหน่วยผสมเหล้ากันเราไปหาพวกมึง กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
อยู่ก่อนจะเสร็จ
กิน กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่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 
เออเรามีช็อตแล้วมาดิ
อย่านะอย่านะ อย่านะ
อีจามัน
ผมช็อตนะผมช็อต
โอ้โห
เฮ้ย
เย้ เราเราทุเรศมาก
แล้วคือช็อตแล้วออกได้ด้วยซ้ำอะ
มันเป็นเพราะผลกรรมที่มึงจะฮิวบอลให้เสร็จแทนที่มึงจะให้กูไอ้นี่ให้ไงโดบเหล้าให้มึงนะ
เอา เยี่ยมมาก โอเคโอเค
เอ็ด
อุ้ยตีกูทำไม
ชื่อได้แดงๆครบทุกคนไงเปอร์
เลย
ดูดู
ไอ้คือกูตายเลยปะ
มาตาย
ได้ค่ะ
พอบอสเดี๋ยวมันตายครับเดี๋ยวมันตายครับบอส พอบอสเดี๋ยวมันตายครับเดี๋ยวมันตายครับบอส
คนอื่นเขารอดกันกูวิ่งช่วยเพื่อนกูตายคนเดียวอย่างนั้นอ่ะ
เอาไปได้เนี่ย
เดี๋ยวมันตายครับบอส
กูวิ่งช่วยเพื่อนอยู่งั้นกูตายอยู่คนเดียวเลยดิ
อะไรเว้ย
จะเป็นประตูฝั่งนี้นะ
กูไปละ
ไงข้าวช็อตมาอย่าง
ไม่มีใครอ่ะ
ขอเอาหน่อย
อยู่อย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย กูช่วยเพื่อนกูตายคนเดียวน่ะ
ที่ไหนอ่ะ
เอาหน่อยขอบคุณครับ
กันเหล้าไปกินนะ
โอ้โห
แหละ